ว่าจะเอาตัวรอด แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จำเป็นก็คือทำอย่างไรจะให้คนอยู่กันโดยที่ไม่เบียดเบียนกัน ทำอย่างไรจะให้คนอยู่กันโดยที่ไม่เบียดเบียนบ้านเมือง แล้วก็สุดท้ายในระยะหลังๆก็ทำอย่างไรไม่ให้คนเบียดเบียนธรรมชาติคือโลกใบนี้ด้วยนะ เพราะนั้นกระบวนการ 4-5 พันปีที่มนุษย์ได้พยายามพัฒนาตนเองมาเนี่ย ถ้าจะเอาเฉพาะความเจริญทางด้านวัตถุอย่างเดียวเนี่ย ทุกอารยธรรมตอบได้เลยว่าไม่พอนะ โดยเฉพาะแปลกมากในช่วง 2,000-2,500 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ได้เกิดศาสดาของลัทธิศาสนาหลักๆขึ้นมา ทั้งตะวันออกทั้งตะวันตกมากมายนะครับ ซึ่งขณะนี้เราก็ค่อนข้างจะตกผลึกออกมาเป็นหลักศาสนาหลักๆของโลก 5-6 ศาสนาอย่างที่เรารู้กันอยู่ แล้วก็ไม่มีประเทศไหนที่อาจจะยกเว้นประเทศวาติกันที่เป็นเพียงศาสนาเดียวนะ อย่างสังคมไทยก็เหมือนกัน ก็ต้องเป็นพหุศาสนา เป็นศาสนาหลายศาสนา อันนี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงและสั่งสมของประวัติศาสตร์ไทยมา 700-800 ปี ในช่วงที่เรามีบันทึก แต่ก่อนนั้นก็เหมือนกัน จะมีคลื่นของอารยธรรม คลื่นของความคิดทางศาสนาเนี่ยเข้ามาในแผ่นดินสุวรรณภูมิของเราเนี่ยเป็นระยะระยะ แล้วก็พยายามปรับตัวให้อยู่ด้วยกันได้ ให้อยู่ด้วยกันได้ก็คือว่ามีความสุข แล้วก็ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเนี่ยนะ ขณะนี้เรากำลังมาถึงจุดที่ต้องถามตัวเองว่าเรากำลังจะสร้างอนาคตของประเทศไทยอย่างไร เพื่อให้ทุกคนมีความสุข แล้วเกิดสันติในสังคมไทยด้วย คำตอบหนีไม่พ้นว่าเราต้องสร้างสังคมคุณธรรมขึ้นมา เป็น moral society เป็น moral community ไอ้คำว่าคุณธรรมเนี่ยจะใช้บ่อย แต่อยากให้มีความหมาย คุณธรรมถ้าแปลตามพจนานุกรม คุณก็คือว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นความดี ธรรมก็คือธรรมะข้อปฏิบัติ ข้อคิดที่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นความดี แต่ถ้าขยายความก็อาจจะพูดถึงว่าเป็นหลักคิดหลักปฏิบัติ เพื่อให้มนุษย์เนี่ยประกอบความดีความชอบความงามนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณธรรม แต่ว่าในสังคมลองมายกตัวอย่างสังคมไทยซึ่งหนึ่งมีวัฒนธรรมหลากหลายซับซ้อนกันอยู่สองมีศาสนาหลากหลายที่ผสมกลมกลืนกันอยู่เนี่ยนะครับ ใน การพิสูจน์ การทำงานของสมองมนุษย์เนี่ยตั้งแต่อยู่ในครรภ์แม่เนี่ย ขณะนี้นักวิทยาศาสตร์ ค้นพบความจริงว่าที่จริงสมองของเด็กตอน3 เดือนสุดท้ายในท้องแม่เนี่ยเด็กมีการรับรู้แล้ว มีการรับรู้แล้ว นะมีการทดสอบเยอะแยะวิจัยเยอะแยะนะครับเช่นเราอาจจะเอา stethoscope เนี่ยไปจิ้มที่ท้องแม่ตอน3 เดือนสุดท้ายแล้วก็เปิดเพลงให้ฟังเดี๋ยวก็จำเพลงได้ถ้าซ้ำๆอยู่เรื่อยๆนะฮะ แล้ว โครงสร้างของสมองเด็กเนี่ยมันจะมี branching เยอะมากแล้วมันจะพยายาม pruning ตัวเองฮะเพื่อให้เป็นไปตาม track ที่ได้รับ เขาเรียกว่าการกระตุ้นเร้าหรือ stimuli เข้ามา อันนี้พอคลอดล่ะพอคลอดเนี่ย เด็กส่วนใหญ่จะพูดได้ตอนขวบกว่า2 ขวบ แล้วเราไปเข้าใจว่า รอไว้ให้2 ขวบก่อนแล้วค่อยว่ากันจะสอนความดีความชั่วเนี่ย ที่จริงไม่ใช่ เดี๋ยวนี้อีกเหมือนกันงานวิจัยบอกว่าต้องรีบสอนตั้งแต่คลอดเลย ต้องรีบสอนความดีความจริงความงามต้องรีบสอนกันตั้งแต่คลอดเลยถ้าจะปลูกฝังจริงๆนะคือปลูกฝังตั้งแต่ในท้องแม่ หรือว่าอย่างช้าที่สุดก็คือหลังจากคลอดแล้วก็ต้องรีบปลูกฝังละ สมัยก่อนบอกว่าถึงอนุบาลช้าเกินไปถูกต้อง ถูกต้องผมจะลองยกตัวอย่าง งานวิจัยแล้วกลายเป็นนโยบายสาธารณะนะครับซึ่งหลายท่านอาจจะรู้ดีแล้วก็คือเรื่องของ First Book หนังสือเล่มแรกในชีวิตซึ่งอังกฤษกับญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำมาหลายปีละ เขาลองให้แม่เนี่ยอ่านนิทานสอนชีวิตนิทานสอนใจให้กับลูกอายุ6 เดือน6 เดือนนะฮะคลอดแล้ว6 เดือนกับ8 เดือนเนี่ย แล้วอ่านไปเรื่อยๆเด็กมันจะสั่งสมศัพท์แสงต่างๆทั้งที่พูดไม่ได้นะ แล้วเวลามันเริ่มพูดได้เนี่ยมันจะใช้คลังความรู้ที่มันได้ตอนที่แม่อ่านให้ฟังทุกเย็นเนี่ยออกมาได้ รวมทั้งเรื่องความดีความจริงความงามด้วยถ้านิทานที่แม่อ่านให้ฟังเนี่ยเป็นนิทานที่สอนใจด้วย ภาษาไทยเรามีคำว่านิทานสอนใจ ผมว่าคำนี้สำคัญมาก นะถ้า แม่หรือพ่อเนี่ยเลือกนิทานสอนใจเนี่ยแล้วอ่านตั้งแต่เด็กๆไปเรื่อยๆนะครับมันจะเกิดผล ที่กล้ายืนยันอย่างนั้นเพราะว่ามูลนิธิ หนังสือเพื่อเด็กเนี่ยได้ทำวิจัย ทำนองนี้กับเด็กไทย50ครอบครัว เอาตั้งแต่ครอบครัวที่ พ่อแม่ไม่ได้รับการศึกษาอยู่ในสลัมนะ จนกระทั่งครอบครัวซึ่งพ่อแม่จบหมอบ้างจบปริญญาเอกบ้างนะครับเพื่อจะเทียบกันแล้วก็หลายภาค50ครอบครัวแล้วก็ติดตามเด็กเหล่านี้ไปนะ การเจริญเติบโตของเด็ก ทั้งเรื่องพัฒนาการทั้งเรื่องความสามารถในการพูดการใช้ศัพท์ก็ดีหรือในเรื่องของการรู้จักเลือกสิ่งดีสิ่งไม่ดีเนี่ยนะครับ แล้วก็เอาไป match กับ indicator ของ UNICEF ปรากฏว่าเด็กกลุ่มนี้ ตอนนี้เข้ามาป.1 ป.2 ละ เด็กกลุ่มนี้เนี่ยเด็กไทยกลุ่มนี้สามารถจะ match เข้าได้หมดเลยครับ กับไอ้ normal growth and development ในระดับมาตรฐานสากลของ UNICEF ตอนที่เราทำวิจัยเนี่ยเราไม่นึกว่าจะเกิดสิ่งดีๆงามๆร่วมมาด้วย มีครอบครัวหนึ่งอยู่ในสลัมพ่อเนี่ยไม่เคย กลับมาก่อน3 ทุ่ม 4 ทุ่มลูกก็นอนหมดละ เพราะว่าหลังเลิกงานแกก็ต้องไปกินเหล้า มีอยู่วันไอ้เพื่อนร่วมกินเหล้ามันไม่มาแกก็เลยกลับมาเร็ว มาเห็นเมียกำลังอ่านนิทานให้ลูก แกก็บริภาษเมียบอกอะไรลูกอายุ 6-7 เดือนจะไปอ่านให้ฟังบ้า เมียก็ค่อยๆอธิบายนะ เชื่อไหมครับสุดท้ายนะ ไอ้นายคนนี้ไม่ยอมไปกินเหล้ากับเพื่อนอีก มาแย่งอ่านหนังสือ ให้ลูกฟัง มากอดลูกมาอุ้มลูกนะครับแต่ว่าผลตรงก็คือเด็กจะพัฒนาการดีมากเลย ถ้าอย่างนั้นถ้าจะปลูกฝังคุณธรรมเนี่ยมันต้องเริ่มต้นเร็วมากเลย อย่ารอช้า ผมเสียดายงานวิจัยชิ้นนั้นที่จริงสภาการศึกษามีผลงานวิจัยเรียบร้อยละ ถ้าแปลงเป็น Public Policy ให้ดีนะคือจริงๆรัฐบาลตอนนั้นก็รีบฉวยเลย แล้วก็ไปซื้อ หนังสือแล้วก็แจก แม่ที่คลอดใหม่แต่ก็ไม่รู้คุณค่าไม่รู้สาระว่าทำไปเพื่ออะไรแล้วก็งั้นตอนหลังก็เฟลนะนโยบายนี้ก็เฟลแต่ผมคิดว่า นโยบายดีๆอย่างเงี้ยมันต้องเริ่มเราต้องช่วยกันนะครับ ก่อนคลอดหลังคลอดหลังคลอดอย่ารอนาน เราจะหาหนังสือนิทานดีๆให้กับลูกหลานเราได้อย่างไร อันนี้ก็ต้องคุยกันเยอะ นะ เพลินผมมีโอกาสได้ไปร่วมทำงานกับสมาคม ผู้จัดพิมพ์และจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยจัดงานบุ๊กแฟร์ปีละ 3-4 ครั้งนะครับ เราก็มาช่วยกันระดมความคิดกันว่า เราจะจัด ผลิตหนังสือ ที่ดีๆงามๆอย่างนี้ เอาทั้งที่คนไทยเขียนเองคิดเองก็ได้ หรือไปดูประเทศอื่นที่เขาเป็นหนังสือดีๆสำหรับเด็กเล็กๆเด็กกลางๆเด็กโตๆเนี่ยหนังสือที่จะทำให้คนเป็นคนดีเนี่ย ก็เอาแปลมาเลยจากภาษาไหนก็ได้ก็ทำกัน นะรวมทั้งนักเขียนนักวาดภาพประกอบหนังสือด้วยนะฮะตอนหลังก็รวมกันเป็นสมาคมผมก็ดีใจ ก็เกิดเป็น section อันนี้ขึ้นมาหนังสือที่ดีๆงามๆสำหรับที่จะให้เด็กเนี่ย ได้อ่านได้อะไรนะครับ เราก็มีโครงการเยอะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเด็กโตหน่อย เด็กในครอบครัวที่ยากจนก็ดีเด็กพิการที่ต้อง on wheelchair ก็ดี เด็กที่ ถูกจองจำของสถานพินิจก็ดีเนี่ย เราก็จะเวลามีสัปดาห์หนังสือเนี่ยเราก็จะเอาคูปอง แล้วให้แกมาซื้อหนังสือเอง เชื่อไหมครับ มันเป็นความสุขที่เด็กยากจนเด็กพิการเด็กที่ติดคุกเนี่ย ได้มีสิทธิ์ที่จะมาเลือกซื้อหนังสือที่ตัวเองอยากอ่านนะ เพราะทั้งชีวิตเขาเนี่ยเขาได้เฉพาะหนังสือที่มีผู้บริจาค มันไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากอ่าน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าท่านทั้งหลายเห็นว่าเอ๊ะเรามาช่วยกันเนี่ยนะครับมีช่องทางเยอะแยะเลย ที่จะทำให้ลูกหลานเราเนี่ยได้พบกับสิ่งดีๆงามๆและอันเนี้ยก็เป็นทางหนึ่งเด็กหนังสือสำหรับเด็กเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องให้ นโยบายชัดเจนเลยว่าเราจะมีทิศทางอย่างไรบ้างอันนี้รวมทั้งเรื่องสื่อออนไลน์ด้วยนะ เรื่องสื่อออนไลน์เดี๋ยวนี้เด็กเด็กเดี๋ยวนี้เล่น iPad iPhone ตั้งแต่ยังพูดไม่ได้ขวบกว่ามันก็ใช้นิ้วชี้ ปาดไปปาดมาได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นโจทย์สำหรับผู้ใหญ่ครับว่าไม่ว่าจะเด็กเล็กเด็กกลางเด็กโตเนี่ยเรื่องออนไลน์เทคโนโลยีมันมาแล้วปฏิเสธไม่ได้แต่ว่าเราจะ design content เนี่ย สำหรับใส่ในเทคโนโลยีนี้อย่างไร เมื่อวานมีโอกาสได้พูดกับ คนหนุ่มคนสาวไฟแรง เขากำลังมาหารือผมว่าจะเอาเรื่องพระบรมราชชนกเนี่ย แล้วทำเป็น interactive ใส่ไปใน digital media เพื่อให้เด็กเนี่ยได้สามารถ interact เพื่อจะได้เรียนรู้ว่า เรื่องวิริยธรรมเนี่ย คือการที่คนต้องพยายามพึ่งตนเองแล้วก็ต้องใช้ความพยายามให้มากที่สุดเพื่อจะได้ไปถึงฝั่งชีวิตได้เนี่ย มันมีคุณค่าอย่างไรเนี่ยนะครับผมก็ อนุโมสาธุกับท่านว่าทำเหอะ ทำเหอะรับรองมีคนช่วยเชียร์แน่นอนเลยนะครับ ที่จริงเรามีแหล่ง ที่จะเพาะความดีให้แก่ลูกหลานเราเยอะมากนะ นอกจากที่ผมกราบเรียนไปแล้วเนี่ย ในครอบครัวซึ่ง คุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องการสร้างคุณธรรมให้กับลูกเนี่ย เขาจะมีหลักของเขาในครอบครัวที่ปู่ย่าตายายสั่งสอนมา ผมเคยยกตัวอย่างคุณพ่อของคุณสิรินา ท่านมีของท่านชุดหนึ่งเลย คุณธรรมที่สั่งสอนลูกหลานท่าน เมื่อเร็วๆนี้ก็จะไปพูดเรื่องเกี่ยวกับคุณอุเทนเตชะไพบูลย์ ไปดูประวัติชีวิต ที่ทำงานที่โต๊ะทำงานก็มีเขียนคุณธรรม อยู่ที่เขาใช้สอน ลูกหลานเขานะฮะ แล้วผมเชื่อว่าทุกครอบครัวมีหมดอะถ้าไปดึงมานะ ถ้าไปดึงมาว่าปู่ย่าตายายสอนอะไร แล้วก็มาตกผลึกกันแล้วก็ถือเป็นแก่นแกน ที่เราจะถ่ายทอดให้กับลูกหลานเราต่อไปด้วย วันหลัง ถ้ามันมีคุณค่าเขาก็จะถ่ายทอดให้กับเหลนโหลนต่อไปอีก ผมคิดว่าเรื่องคุณธรรมประจำตระกูลเนี่ยและคุณธรรมประจำครอบครัวเนี่ยสำคัญมาก ตรงนี้เนี่ยอยากให้มีให้ปรากฏ นะอยากให้มีให้ปรากฏ การที่มีคุณธรรมซึ่งเป็นหลักจากบรรพบุรุษมาเนี่ยมันเป็นกรอบให้ลูกหลานต้องเดินตามเนี่ย ปู่ย่าตายายบอกโอ้ตระกูลเราเนี่ยต้องถือเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นหลัก แล้วจะมีสักคนสามคนออกนอกทาง ติดคุกติดตารางเพราะว่าไปโกงโน่นโกงนี่เนี่ย มันเสียชื่อสังตระกูล ตรงนี้ก็จะเป็น pressure คอยเป็นสิ่งเตือนสติ เตือนสตินะ ลูกหลานจะไปลอกข้อสอบเพื่อนบ้างจะไปลอกการบ้านเพื่อนมันก็ละอายแก่ใจว่าเอ๊ะตระกูลเรายกไอ้เรื่องความซื่อสัตย์เป็นหลักนี่นา ทำไมเราไม่พึ่งตนเองทำไมเราต้องไปลอกการบ้านเพื่อนลอกข้อสอบเพื่อนอย่างนี้เป็นต้นผมคิดว่าเรื่องคุณธรรมประจำตระกูลเนี่ยเราต้องพูดกันเยอะๆปัญหาในวันนี้ก็คือ พ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลาได้พูดกับลูก บิลเกตบอกว่ายุคนี้เป็นยุคของ คนสามจอ จอคอมพิวเตอร์จอมือถือจอทีวี เป็นสังคมของคนก้มหน้า คือก้มหน้าดูสามจอทั้งวัน แล้วก็กดกดกดแล้วไม่มีโอกาสได้คุยกันมากนะเพราะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดบกพร่องของคนสมัยใหม่ที่ปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัว ระหว่างรุ่นเนี่ยมันน้อยลงไป สิ่งที่จะสร้างความเข้าใจและสิ่งที่จะถ่ายทอดเป็นเรื่องคุณธรรมมันก็เลย ขาดวิ่นไม่สมบูรณ์เหมือนยุคก่อนๆเขานะ เมื่อเร็วๆนี้พวกเราได้ไปทำพวกเราก็คือท่าน ประธานท่านเปรมนะฮะและพวกเราองคมนตรีในกลุ่มหนึ่ง ได้รับ จะเรียกว่าเป็นพระราชบัญชาก็ได้ของพระเจ้าอยู่ให้ไปทำโรงเรียนที่ค่อนข้างจะขาดแคลน แล้วก็ โจทย์ของพระเจ้าอยู่หัวบอกว่าให้ไปทำยังไงให้โรงเรียนเนี่ยสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง นะตอนหลังปปช.ก็มาร่วมด้วยศูนย์คุณธรรมของกระทรวงวัฒนธรรมก็มาร่วมด้วย คณะศึกษาศาสตร์มสวก็มาร่วมด้วยนะครับเราก็ดีใจมากที่ทำโครงการนี้นะครับ โดยเราตั้งชื่อว่าโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรมไปเอาโรงเรียนหนึ่งที่พิจิตรเป็นตัวตั้งนะครับ แล้วตอนนี้ทำมา3 ปีกว่า เรามีตัวชี้วัดอยู่3ตัวอันที่1คือพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ เช่นหนีเที่ยวลอกการบ้านเพื่อน สัมสอนทางเพศตั้งท้องอะไรต่ออะไรพวกนี้ แทบจะหายหมดเลย3 ปีมาเนี่ยนะครับ2553 2554 2555อันที่2พฤติกรรมที่พึงประสงค์เช่นการเป็นเด็กอาสามีจิตอาสาช่วยคนช่วยสังคมช่วยอะไรเนี่ยเขามีชมรมอาสาขึ้นมา100 ชมรมจากโรงเรียน 2,000 คนนะครับ และอันที่3คือผลสอบโอเน็ตกับสอบเข้ามหาวิทยาลัย ซึ่ง โรงเรียนนี้เนี่ยเดิมถ้าคนมีเงินจะไม่ส่งลูกเข้า จะไปเข้าที่อื่นเพราะว่า เกเรเกตุงกันแล้วก็สอบเข้าอะไรก็ไม่ได้แต่ตอนนี้เข้าได้หมด ปีที่แล้วเข้าแพทย์ได้4 คน เป็นโรงเรียนบ้านนอกเนี่ยเข้าแพทย์ได้4 คนก็ตื่นเต้นกันใหญ่ แล้วก็เข้ามหิดลจุฬาธรรมศาสตร์ได้หมดนะครับก็ โรงเรียนคุณธรรมเนี่ย ที่โรงเรียนนั้นทำแล้วประสบ มีการเปลี่ยนแปลงเพราะสองเรื่องด้วยกันนะหนึ่งก็คือ เขาไปกำหนดคุณธรรมแล้วเขาแปลงคุณธรรมมาเป็นนโยบายและหลักปฏิบัติ เขาไม่ได้เอาชื่อคุณธรรม ไปติดป้ายไว้หน้าโรงเรียนแล้วก็คนก็เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็บอกเนี่ยโรงเรียนเราถือ3ข้อ5ข้อไม่ใช่ อย่างยกตัวอย่างโรงเรียนนี้เขาเอา3ตัวเท่านั้นเองความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบและจิตอาสา แล้วให้ทั้ง3กลุ่มคือผู้บริหารครูกับนักเรียนเนี่ยแปลง3กลุ่มนี้มาเป็นพฤติกรรมของทั้ง3กลุ่มเนี่ย ผู้บริหารจะแสดง ตนอย่างไร policy อย่างไรเพื่อจะแสดงความซื่อสัตย์ ผู้บริหารจะแสดงอะไรเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเอง ผู้บริหารจะแสดงอะไรเพื่อแสดงความ จิตอาสาทั้งตัวเองด้วยและต่อชุมชนด้วย ครูก็เหมือนกัน นักเรียนก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ ไม่เหมือนที่อื่นที่โรงเรียนวิถีพุทธคุณธรรมต่างๆซึ่งไปมุ่งเฉพาะนักเรียน ที่นี่ไม่ใช่ที่นี่มุ่งหมดเลยทั้งผู้บริหารครูแล้วก็นักเรียนนะผมก็ อยากจะดู sustainability ของโรงเรียนนี้ ตอนนี้เริ่มถอดบทเรียนจากนี้ไปอีก 40-50 โรงเรียนนะครับ ทำไปได้ปีกว่าก็ได้ผล มีการเปลี่ยนแปลงในโรงเรียนนะ โรงเรียนคุณธรรมนี้ ตอนนี้ โมเดลอันนี้เนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเนี่ย ทั้งโรงพยาบาลอำเภอและโรงพยาบาลศูนย์กำลังจะถอดบทเรียนนี้ไปทำที่โรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลคุณธรรม ผมก็ พยายามให้กำลังใจเขานะแล้วผมเชื่อว่าเขาน่าจะทำได้ดีเพราะว่าพื้นฐานของคนที่ทำงานในโรงพยาบาลเนี่ย มีจริยธรรมเป็นพื้นฐานอยู่ เพราะนั้นถ้าใส่เข้าไปอีกนิดเดียว ทำให้กลไกมันเกิดไปทั้งโรงพยาบาล ผมว่าน่าจะทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับบริการที่ดีขึ้นและเขาก็จะมีความสุขมากขึ้นด้วย ส่วนที่ทำอีกอันหนึ่งก็คือวิทยาลัยอาชีวะ ไปทำที่วิทยาลัยเทคนิคโพธาราม ทำมาได้ 7-8 เดือนแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของทั้ง3กลุ่มในโรงเรียนในวิทยาลัยนั้นนะฮะ มหาวิทยาลัยนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ทางมหาวิทยาลัยหัวเฉียวทำท่าว่าอยากจะทำก็กำลังดูอยู่ว่าเขาจะเริ่มเมื่อไหร่และจะได้ผลไหมนะครับผมคิดว่า Social Innovation พวกนี้ ถ้าเรามุ่งที่เป้าหมายอันเดียวกันเนี่ย ผมคิดว่ามันมีพลังนะ ต่างฝ่ายต่างมีตัวอย่างดีๆแล้วก็ ลองมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ จะขาดจะวิ่นบ้างไม่เป็นไรเราช่วยกันปะกันโปะนะครับแล้วก็ไปทางเดียวกันนะ สำคัญอยู่ที่ว่าต้องอย่าท้อ อย่าท้อการที่จะให้สิ่งดีเด่นงามเกิดขึ้นในบ้านเมืองไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ต้องใช้ effort มากเลยแล้วก็ต้องกัดไม่ปล่อย นะต้องกัดไม่ปล่อยนะครับ ผมไม่กล้าพูดถึง รัฐสภาคุณธรรม ไม่รู้ใครจะพูดก็เชิญนะครับ หรือว่า รัฐบาลคุณธรรมนะ จริงๆก็เป็นสิ่งที่เราอยากได้มากๆ แล้วคนทั้งโลกก็อยากได้หมดนะครับก็โอเคให้เวลาเขาแต่อยากเห็นจริงๆเลยถ้า รัฐบาลคุณธรรมเกิดขึ้นรัฐสภาคุณธรรมเกิดขึ้นนะทุกอย่างมันง่ายหมดมันเป็นหัวมังกร เป็นหัวมังกรนะครับ เราก็มีคำภาษิตของเราว่า ถ้าหัวไม่ส่ายหางก็ไม่กระดิกนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าพวกเราอยากได้นะพวกเราต้องพูดกันบ่อยๆพูดผ่านดิจิทัลมีเดียก็ได้อะไรก็ได้นะครับ ผมคิดว่าถ้าพูดบ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นพลังอ่ะเหมือนสวดมนต์พร้อมกันเยอะๆมันจะเป็นพลังอ่ะ แต่การที่เราไม่พูดอะไรเลยชมม มันก็อย่างเงี้ยชมมแปลได้นะ คือเราต้องส่งพลังใจว่าความปรารถนาของเราออกมาขึ้นสู่พับลิกให้มากที่สุด ส่งไปเยอะๆเลย เผื่อจะมีคนดีๆเข้าไปสร้างรัฐบาลคุณธรรมแล้วก็รัฐสภาคุณธรรมให้เรานะครับ เรื่องบริษัทคุณธรรมนี้ทางหอการค้าทำไว้ดีเหลือเกินนะครับผมก็ขออนุโมทนาด้วยนะครับ ระบบธรรมาภิบาลเนี่ยออกแบบไว้เพราะต้องการเห็น corporate ที่เป็น moral corporate นะ แล้วพรุ่งนี้เนี่ยจะมี professor จาก Harvard มาพูดเรื่อง moral capitalism ทุนนิยมคุณธรรมนะ เราคุ้นกันแต่คำว่าทุนนิยมสามาน เพราะตัวอย่างในเมืองไทยมีแต่ทุนนิยมสามานเยอะจริงๆมีทุนนิยมคุณธรรมก็มีเหมือนกันนะครับพรุ่งนี้จะมีนักวิชาการเข้ามาคุยกันให้ฟังนะครับมาจากโน่นจากนี่เพราะว่าอะไรเพราะว่า ขณะนี้เนี่ยทุกคนรู้ว่า ถ้า ระบบทุนนิยมเนี่ยแล้วคนที่มีอำนาจในระบบเนี่ย ขาดคุณธรรมขาดศีลธรรมเนี่ยจบ ระบบเศรษฐกิจเจ๊งหมดเลยและกระทบคนเยอะเหลือเกินครับ เพราะนั้นแทนที่จะปล่อยให้ระบบเนี่ยมันพัฒนาหรือไม่ใช่มัน getting worse ไปเรื่อยๆเนี่ย นักวิชาการเหล่านี้เนี่ยจากออสเตรเลียจากฮาร์วาร์ดจากที่ไหนเนี่ยพรุ่งนี้เขาจะมาพูดนะครับ เขามาตั้งโจทย์ใหม่ว่าเอ๊ะเราลองไปดูตัวอย่างของทุนนิยมคุณธรรมที่เราอยากได้สิหน้าตามเป็นยังไง practice มันเป็นยังไง มันจะดีสำหรับอะไรบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับพรุ่งนี้ลองมาฟังเขาดูนะผมเองก็อยากจะฟังเขาเหมือนกันเพราะว่าสนใจในเรื่องนี้เหมือนกันกับพวกเรานะครับผมคิดว่าตรงนี้ ต้องไขว่คว้าต้องช่วยกันคิด มันเป็นประเด็นปัญหาไม่ใช่เฉพาะประเทศใดประเทศหนึ่งมันเป็นประเด็นปัญหาสากล จนกระทั่งเกิดขณะนี้มีคนกลุ่มหนึ่งที่เกือบจะหมดศรัทธากับทุนนิยม คือมันก็ไม่รู้จะไปทางไหนอะ คอมมิวนิสต์เราก็รู้แล้วมันแย่จริงๆนะครับ มันไม่ทำงานเลยมันอืดมาก นะ socialism ก็อย่างที่ว่าเนี่ย ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วแต่เราก็มาเรื่องทุนนิยม เพราะว่ามันเป็นกลไกที่ทำให้มนุษย์เนี่ยถ้า free and fair เนี่ยมันสามารถจะพัฒนาศักยภาพได้เต็มที่ แล้วก็มีผลิตภาพที่สูงที่สุด ทุนนิยมถ้า regulate ดีๆนะครับ แต่มันเสียดายที่ว่าทุนนิยมเนี่ยมันไปผูกกับอำนาจรัฐเข้า ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันแบ่งแยกกันไม่ออก ในหลายประเทศแบ่งกันไม่ออก เราก็เลยเกิดลัทธิใหม่ขึ้นมา เป็นลัทธิ นักธุรกิจการเมืองขึ้นมา ซึ่งตรงนี้อันตรายมาก ที่จริงมันต้องแยก ธุรกิจเอกชนต้องไปอันหนึ่ง เรื่องของคนที่จะทำงานการเมืองก็ต้องมาอีกพวกหนึ่งเลย ไม่ใช่ ไปสร้างตัวจากการเมืองไม่ใช่ มันต้องพอแล้ว พอแล้วจากงานในชีวิตแล้ว แล้วต้องการจะไปเสียสละเพื่อบ้านเมือง แล้วไปทำงานการเมือง มันเป็นวัฒนธรรมอีกอันหนึ่งเลยนะ ซึ่งบ้านเราต้องพยายามพูดกันเยอะๆ เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงนี้ ไม่ใช่ไปตั้งตัวเพราะการเมืองนะ ไม่ใช่นะ ประเทศอื่นเขาไม่เอาอย่างนั้นนะครับ เขาต้องแบ่งแยกตรงนี้ separation เนี่ยมันต้องนอกจาก separation of power ของรัฐแล้วเนี่ย มันต้อง separation ของทางด้านศาสนาจากการเมือง ทางด้านธุรกิจจากการเมืองต้อง separate กันฮะ ตรงนี้เรายังไปไม่ถึงนะครับ แต่ผมหวังว่าพวกเราจะพูดกันเยอะๆ แล้วทำให้คนไทยได้รับรู้ตรงนี้นะครับ เราจะได้ตรวจสอบได้ มีฐานคิดในการตรวจสอบได้ สรุปนะครับ ผมคิดว่าเรื่อง สร้างสังคมคุณธรรมในเมืองไทยเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคน ต้อง มาร่วมกันจริงๆนะฮะ ผมไม่เชื่อว่า องค์กร ใดองค์กรหนึ่งจะมีพลังพอที่จะเปลี่ยนตรงนี้ได้ มันหยั่งรากลึก ลงไปมากๆสองผมมีความ หวังกับอนาคตประเทศไทย ผมมีความหวัง แต่ว่ามันต้องสร้างอยู่บน ความเสียสละและความพยายามของพวกเราที่จะเปลี่ยนวิธีคิดบางอย่างซึ่งผิด ให้มันถูก สามผมคิดว่า กลไกในการสร้างคุณธรรมมีอยู่รอบตัวเรา เราจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เราต้องร่วมมือซึ่งกันและกันนะเราต้องยื่นมือออกไปจับมือกัน เราช่วยกันนะครับ แล้วสี่ เราต้องทำตัวเหมือนเจ้าของประเทศละ ไม่ใช่เป็นผู้ขออาศัยในประเทศนี้เท่านั้น แล้วใครจะทำปู้ยี่ปู้ยำก็เชิญ ผมคิดว่าไม่ใช่ ขอบคุณมากครับ
ปรบมือให้กับท่านองคมนตรี